ถวายมะกะลงพะยะค่ะ มักคม เอาล่ะ วันนี้เรามาเลิกเล่นเลิกมาเลิกตอนนี้มาเสียเวลาไม่ได้แล้ว ต้องเล่นเถอะ สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่ในช่อง Mega indoraptor Scythe Po วันนี้ต้องมีเคลียร์งาน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ Black เธอโอเคเปล่า โอเคมั้งอะฉันไม่รู้ว่าเธอยังชอบฉันอยู่ไหม แต่ฉันก็อยากจะฆ่าเธออยู่ดีแหละ แล้วทำไมเธอไม่ฆ่าฉันล่ะ ฉันรู้นะว่านายคิดอะไรอยู่ <gasps> แกตายซะ จบแล้วจ้า สนุกไหม ไปเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย